เมื่อเห็นเด็กคนนั้นแล้วคือเป็นตัวของเราในวัยเด็กซึ่งเราละเลยเข้ามานานแล้ว เพราะเรามีภาระมีลูกมีหลานมีสามีภรรยา จนเราละเลยความรู้สึกดีๆในตัวของเรา ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหลายนั้นได้เหี่ยวแห้งและตายลงไป จิตใจของเราก็เลยไม่ได้ผ่องใส วันนี้อาจารย์ขอให้พวกเราทั้งหลายได้กลับมองย้อนไปในวัยเด็ก เมื่อเห็นเด็กคนนั้นแล้วก็ให้นึกไปโอบกอดเขาและตั้งใจแผ่เมตตาให้ตัวเองตามอาจารย์นะ อาหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข
และนึกไปเห็นตัวเรายิ้มตัวผู้ใหญ่เราก็ยิ้มกอดเด็กคนนั้นนะเหมือนเด็กคนนั้นมีความสุขจริงๆอเวโรโหมิ
อาเวโรโหมิ
จงปราศจากเวรภัย
จงปราศจากเวรภัย
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
จงปราศจากภัยจากความเบียดเบียน
จงปราศจากภัยจากความเบียดเบียน
และอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
และอุปสรรคอันตรายทั้งปวง
อานีโคโหมิ
อานิโคโหมิ
จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
จงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปาริหารามิ
สุขีอัตตานังปริหารามิ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
และขยายความรู้สึกดีๆนั้นให้แผ่เต็มทรวงอกเต็มขันธ์ห้ารูปธรรมนามธรรมของเรานี้ มองเห็นเด็กคนนั้นยิ้มร่าเริงมีความสุขได้รับเมตตาที่เราได้แผ่ให้เขา ซึ่งเป็นตัวของเราในวัยเด็ก ที่กำลังใสๆกำลังมีความสุขแต่ด้วยอำนาจของอกุศลกรรมอำนาจของเวรกรรมในปางก่อน ทำให้จิตใสๆดวงนั้นได้ขุ่นมัวลงไปบัดนี้อาจารย์ได้ชำระสาสางแล้ว ก็ขอให้เราได้ขยายความรู้สึกดีๆนี้มายังคนรอบข้างที่นั่งข้างๆเรานี้ นึกถึงใบหน้าให้ครบทุกคนให้แต่ละคนมีความสุข นึกเรายิ้มให้เขาเขายิ้มให้เรา ไม่เป็นเวรเป็นภัยต่อกันต่างคนต่างก็เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันมาเป็นญาติสนิท ที่อาจจะเคยร่วมรบทัพจับศึกร่วมสร้างบุญสร้างกุศลทำดีทำชั่วด้วยกันมาหลายภพหลายชาติ ในชาตินี้พวกเราทั้งหลายได้มาเจอกันในวันนี้ก็ล้วนแล้วแต่มาอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้อธิษฐานจิตตามอาจารย์ว่า ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย
คือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
คือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ท่านพ่อท่านแม่
ท่านพ่อท่านแม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เทพพรหมเทวดา
เทพพรหมเทวดา
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
นับตั้งแต่อดีตชาติ
นับตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาตินี
จน้ถึงปัจจุบันชาตินี้
จะด้วยเจตนาก็ดี
จะด้วยเจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
หรือกระทำไป
หรือกระทำไป
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิด
ได้สำนึกผิด
แทบเบื้องพระพุทธบาท
แทบเบื้องพระพุทธบาท
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอละมิจฉาทิฏฐิ
ขอละมิจฉาทิฏฐิ
ละอัตตาตัวตน
และอัตตาตัวตน
อ่อนน้อมยอมตาม
อ่อนน้อมยอมตาม
พระธรรมคำสอน
พระธรรมคำสอน
พระปัญญาตรัสรู้
พระปัญญาตรัสรู
ขององค์สมเด็จ
้ ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้วยความนอบน้อมนี
ด้ว้ยความนอบน้อมนี้
ขอให้จิตของข้าพเจ้า
ขอให้จิตของข้าพเจ้า
ได้ผุดเกิดใหม่
ได้ผุดเกิดใหม่
ภายใต้ร่มเงา
ภายใต้ร่มเงา
ของพระพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
เกิดสติปัญญา
เกิดสติปัญญา
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในการอันควรด้วยเท
ในิการอันควรด้วยเถิด
น น้อมกระแสความดีความสุขขยายออกไปถึงรูปธรรม และนามธรรมทั้งหลาย ให้นึกถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ท่านได้ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีให้เหมือนท่านยิ้มให้เราเรายิ้มให้ท่าน ขยายความรู้สึกนี้กว้างไกลไปถึงลูกเราที่เคยตายเคยเจ็บไปอยู่ก็ดี ตลอดจนถึงเหล่าเทพเทวดาอารักษ์ ที่แสวงสว่างเรืองรองเต็มพื้นนี้ไปหมด ขยายความรู้สึกดีๆนี้ออกไปเหมือนเราน้อมพนมมือเคารพทุกๆพระองค์ด้วยความนอบน้อม ด้วยความเคารพอย่างยิ่งเหมือนท่านเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่ของเราทั้งหมด เมื่อเรายิ้มให้เทวดารอบข้างรอบกายรอบตัวทั้งหมด แล้วแผ่เมตตาตามอาจารย์ว่าสัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนโต
อาเวราโหนตุ
อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนโต
อัพยาปัจ
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าเบียดเบียน
คาโหนโต
อานิฆาโหนตุ
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันโต
ปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ขยายความดีความงามสว่างไปที่ตะวันออก ใช้ความรู้สึกของเรากราบตรงแทบเบื้องพระบาทขององค์ท่านพ่อทัตตรสและบริวาร ตลอดเหมือนโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ขอบุญนี้จงสำเร็จแด่องค์พ่อขอทุกพระองค์จงมีความสุข อิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวี พระภูมิเทวาคมามิหังเมตตา อะระหังเมตตาเมตตา อะระหังเมตตาเมตตา อะระหังเมตตาโน้มความรู้สึกดีๆบุญกุศลทั้งปวงนี้